วันนี้เคนนี่จะมาเล่นเพลง Penguin Jump นะครับ เป็นเพลงฝึกเลข คูณนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย แต่ก่อนที่จะ ไปดู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้ากดแล้วงั้นเดี๋ยวไปดูกันเถอะ อ่าแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าจอนี้นะ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า play ก็ตั้งชื่อของตัวเองได้เลยนะครับ ผมตั้งชื่อก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็กด continue แล้วก็กด ถ้าอยากจอยก็จอยตรงนี้แต่ว่าผมไม่แนะนำก็กด play now ตรงนี้เลยนะครับ อ้าวอ้าว เขาเขาเขากด start อยู่แล้วนี่สามคูณสองก็ได้สี่แล้วก็กดตรงคำว่าสี่ หนึ่งคูณห้าได้ห้าก็กดห้า สามคูณสองได้หกก็กด หก สองคูณสี่ ได้ แปดก็จะกดแปดสามคูณสามได้เก้าก็กดเก้าไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราผิดมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ คือกดน้ำไม่ผิดก็คือกดน้ำนะ กดน้ำ ตอบอันนี้ แล้วก็ตอบเก้าไปเรื่อยๆสามสิบอะไรก็ ตอบไป หกสามสิบแปด เก้าหนึ่งเก้าโอ้จะหมดเวลาแล้วทุกคนมันจะมีเวลาอยู่นิดนึงนะ เนี่ยเวลาสามสองหนึ่ง โอ้ยไม่ทัน อ้าวแล้วอยู่ที่สามมาเนี่ย ไม่เห็นรู้เลยทุกคนโอ้โหโอ้เขา finish ในเวลาสามสิบเจ็ดนา สามสิบเจ็ดวิในหกสิบเอ็ดมิลลิวิโอ้โหเร็วมากทุกคน โอ้โหประมาณครึ่งนาทีเลยอะเร็วมาก ที่หนึ่งเร็วมาก โอ้โหเร็วมากอะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค อ่า อ๋อเราได้เข้าห้องกินนี่นะ ห้องนี้ สี่คูณสามได้ อะไรก็ต่อไปเลยครับ ตามแล้วตามแล้ว สามหกก็ ยี่สิบเอ็ดอ้าวไม่ใช่ สามหกเนาะหกสามสิบแปดสี่หก อ้าวไม่ใช่ รอดแหละโอเค โอเคเริ่มหนึ่ง สองนะแล้วก็สี่แปด สี่แปด เทคนิคคืออย่าไปลอกคนอื่นเพราะคนอื่นเวลาเขาอาจจะเล่นถูกแต่เราอะห้ามไปดูเขาเพราะมันจะสลับมั่วทำเป็นเขาทำผิดแต่ความเออเขาทำถูกแต่ความจริงอาจจะผิด มันจะเหมือนประมาณนั้นอะเหมือนคนละไอดีกันนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ ก็เล่นไปก่อนนะ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด สามสามเป็นเก้าโอเค แปดคูณเก้าเป็น เก้าแปด เก้าแปดแปดสิบเอ็ดอ้าวไม่ใช่หรอ เก้าแปด เก้า ไม่น่าใช่นะครับโอเค แปดสิบสอง เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดห้า สามอ่ะ นี่ สิบ สาม โอเค สองแปด ก็คือ เกือบทันทุกคนโอ้โหแค่ที่สามก็ใช้เวลาเท่านี้แล้วครับโอ้ที่หนึ่งไม่ค่อยเก่งนะทุกคน เลยหนึ่งนาทีโอ้โหใกล้กันมากทุกคน ที่หนึ่งที่สอง ขอบคุณครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ